สำหรับต่อไปนี้จะนำเสนอการชกของเรืองโสพรยอดมวยกัมพูชา ขึ้นชกกับนักชกชาวไทยนะครับ ผู้มีชื่อว่าสุภชัยนะครับก็ต้องขออภัยไม่รู้จักชื่อค่ายนะครับท่าน การชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการ CTV พนมเปญกัมพูเชีย 26 มีนาคม ปี 2560 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีครับ โบกาตอของกัมพูเชียได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะ ก็มีข้อความของท่านผู้ชมชาวกัมพูชาได้ส่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก บอกว่าโบกาตอมวยไทยและศิลปะทั้งหมดนะครับเป็นของกัมพูชานะ <laughs> บางข้อความถึงกับโพสต์ว่าเอาต่อไปมวยไทยต้องขออนุญาตกัมพูชาจัดนะครับนะก่อนที่จะพูดอะไรนะครับ ก็ให้ไปดูข้อมูลก่อนนะ มันบ่งบอกถึงสันดานนะ ว่ามีความรู้แค่ไหนนะเอาตอนแรกเนี่ยก็เอามวยไทยไปนะครับ แต่เขาไม่ให้ผ่านนะถ้าเป็นต้นแบบอยู่ห่างๆได้เอาสมมติจะเล่าเปรียบเทียบให้ฟังให้เข้าใจนะ สมมุติเอาประเทศลาวเอาทำบั้งไฟขึ้นมา เอาฝรั่งก็นำไปพัฒนาเป็นจรวดยานอวกาศนะ แล้วคิดว่าประเทศลาวจะไปนำจรวดกับยานอวกาศมาจดทะเบียนเป็นของตัวเองเลย <laughs> เอาก็พูดแค่นี้แหละเอาให้เข้าใจนะครับนะเพราะมวยไทยได้รับการพัฒนา เอาแต่สิ่งที่ลอกแบบมวยไทยไปแน่นอนก็คือ มวยขุนขแมนะครับ หรือมวยเขมรส่วนโบกาตอก็เป็นศิลปะการร่อยรำกันอะไรเต้นยอกยอกแยกแยกกันนะเอานั่นนะเห็นไหมมัวแต่อธิบายมวยกำลังต่อยกันนั่นตัว เอาก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับมุมน้ำเงินนะ กัมพูชาเขาพิมพ์ชื่อว่าซุปเปอร์ชัย <laughs> เอาก็น่าจะเป็นสุภชัยนะครับ แต่เช็คดูชื่อแล้วไม่มีนะครับเนาะ ส่วนมุมแดงโอ้โห เรืองโสพรเอา เนี่ยก็ดูสิครับว่าเอา มวยขุนขแมรเนี่ยเรารู้จักแต่มวยไทยเราไม่รู้จักนะ <laughs> เอาเรื่องเตะไส้เขาหน้าท้องดังเปะบัดนึง เอากลับมาเบิ่งว่าเรืองโสพรสิถือคำบ่มือเนี่ยเอาเรื่องขยับเข้าหาอันตัว เอามวยไทยก็กำลังเล่นเชิงนะครับเนาะเนี่ย เอาถ้าใครรู้จักชื่อก็ บอกเข้ามานะครับเนาะเพราะว่า แก่แล้วก็เริ่มจะไม่รู้จักใครแล้ว <laughs> เอาเรื่องว่าจากไหนเตะเขาบักแอล ทีบขัว เป็นข้อควบยังอีกแล้ว เอาเรื่องตีไส้เขานะเอิร์กตัว เอามวยไทยเนี่ยก็รอดูจังหวะเอาเล่นชั้นเล่นเชิงเอาเดี๋ยวก็คือยกแรกนะเรื่องขยับเข้าหานะครับนะเอา มวยไทยสูงกว่านะครับนะ เอาห้ามบอกว่าเรื่องตัวเล็กกว่าวันเถอะ ต้องสอนต้องย้ำนะครับเผื่อเขาจะได้ซึมซับมา คนตัวสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวใหญ่กว่านะครับเนาะ เอาเปรียบเทียบง่ายๆเอาห่านกับจระเข้นะครับนะ จระเข้หนักกว่าห่านนะครับ เราจะไปดูส่วนสูง เห็นบ่เลี้ยงจระเข้ฟาดหางนั่น บ่เลี้ยงจระเข้ เอาแต่สุภชัยเนี่ยก็ยังใจเย็นนะครับนะนี่ก็เขี่ยขาวเบาๆเนี่ย เอาดูเหมือนจะกลัวเรืองหรือยังไงเอาเรืองเตะซ้ายตัว เอาเรื่องขยับเข้าหาเตะซ้ายหลุยเนี่ยลองเบิ้ง มวยขุนขแม่กับมวยไทยเนี่ยเอานั่นเห็นว่าตีเขาลำโตถือเตะเขาดาก เอาสุภชัยนะครับเนาะเบิ้งท่าทั้งกับคล้ายๆคนทั้งเขมรทั้งบุรีรัมย์บุละ เอาเรื่องโสพรเตะใส่ต้อยมัดนั่นตัว แต่ดูมวยไทยเนี่ยก็คล้ายๆจะเก่งนะครับนะดูลีลาดูชั้นเชิงเนี่ย อาจจะใช้ชื่อจริงหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ แต่ชื่อนักมวยเนี่ย ชื่ออะไรเนาะมึงคุ้นๆไหม คือยังเห็นแกตีอยู่ทั้งกระนวนขอนแก่นนี่แหละ เอาว่าทั้งไหนเตะขัวของเราเอาเรื่องต้อยไส้ เอาดูลีลาเอาเนี่ย เอาไปเล่นลีลาอะไรถึกมัดเลี้ยงนอกก็เนี่ยยกที่3เลยดิเนี่ย เอาตัดมาเนาะครับเนาะเพราะว่า MuayThai นั่นๆเตะเทียนึงไหมเอาเรื่องต้อยไส้ตัวไหว เอา แยกวะแยกทำไมสร นะ อันภาคจะมวยเขมรแล้วจนสิบอกเขมรได้ละล่ะเอาเรื่องเตะไส้ของบักแอลถือจับทุ่มลงไป เอาก็ต้องเอิ้นว่าสุภชัยเนาะครับเนาะ เอาสุภชัยนะครับเป็นมวยถนัดขวาเลี่ยงถนัดซ้าย เอาเรื่องขยับเข้าหานะรอจังหวะและโอกาสนั่นแหละเพื่อ ทำลายร่างกายอย่างตัว เอาเรื่อง MuayThai จักเป็นจังไดเอาเบิ้งท่าทางกะหวงอาวุธจังไดเห็นไหม เอาเรื่องขยับเข้าหาต้อยไส้เอาเตะหัวดักเอานั่นเห็นบ่เขาได้ใจแล้วเขาตีนแล้วเอาลองเบิ้ง ต้องออกอาวุธนะครับนะ พี่มาศยังบอกว่านะต้องออกอาวุธนะ เอาก็มาแล่ยกที่สี่ก่อนนะ เอาเรื่องต้อยไส้นะครับนะ เอาวันนี้ก็ตัดออกบ้างนะครับนะเพราะว่า ถ้ามวยไม่ดุเดือดก็จะตัดออกนะเห็นว่าถือต่อขา ไว้หงายท้องดังบึ้มเลยว่างันเลี่ยง เอาเลี่ยงขยับเข้าหาอีกเช่นเคย เอา MuayThai ก็สูงกว่านะครับนะแต่น้ำหนักเท่ากันนะ บอกดูๆในเถาะซุ่มบ่หูเนี่ย อังคู MuayThai จอยแจงแหงอยู่กับฮาวานใหญ่กว่าเอาเห็นว่าถือเตะเขาบักแอว เอาสุภชัยเอาจับขาได้เอานั่นนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ตกปอกแล้ว เว้ย ลองเบิ่งตี ลมดูตับไตใส่พุ่งง่ายไปยุ่งงอนต้อนแล้วเห็นว่าเลี้ยงเตะใส่หลุย เอาเรืองก็เป็นฝ่ายขยับเข้าหาอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ เนี่ยสุภชัยเตะดักนะเรืองต่อยซ้ายเอาแท่งเขาโอ้ยเอาขึ้นเป็นท่านั่นแหละพี่น้องเอาโดนหำเอาโดนหำอีกแล้วพี่น้องเอ้เมื่อกี้โดนท้องนะเฮ้อ เอาบังภาพซาดู โอ้ยพวดละพี่น้องเอ้ยถือสายบือพุ่น ถือสายบือถือสะดือพุ่นอ๋อแต่ก็ถูกสูงนะครับก็ต้องยอมให้กรรมการนับและชกต่อนะ <laughs> ว่ามันหำอยู่เทิงสายบือ <laughs> ค่อยสิบุญนะเอิกคุณตีเอาว่าตั้งแต่กรรมการให้ชกต่อเอาเรืองโดนนับนะครับนะยกที่สี่นะ เอาไปตั้งแต่เรื่องเอาขึ้นบ่เตะใส่เอาถึกโอ้โหพี่น้องเนี่ยถึกจับแล้วก็กดลงไปด้วยนะครับนะโอ้โหดังปงลางแล้ว เอา กองเชียร์กัมพูชาผ้ากันปากโปไปเอาเรื่องขยับเข้าหาเอาจ้วงได้มัดไส้เอาเรื่องนี่มัดหนักนะครับนะเอาต้องเตะสกัดเนี่ยเตะบริเวณหน้าท้องนี่โอ้โหโอ้โหถือเข้าอีกแล้วพี่น้องเอากระเด็นกระดอนนะครับเนาะเอาเงื่องเพ้อเวอร์บ่ เฮ้อ เอากรรมการเพื่อน ทึ่งปากโปทึ่งตบมือ เอากรรมการ ให้สัญญาณชกต่อนะครับเนาะเอาแทงเข่าสวนนะเอาเรื่องนี่มีจุดอ่อนที่ท้องนะครับเนาะ เอาเตะไส้เข้าหน้าท้องกันแล้ว เอาสุภชัยถอยมาเตะขัวเข้าหน้าท้องอีกครั้งหนึ่ง เอาเรื่องเอาเตะไส้เข้าหน้าท้องคือกัน ตีหน้าท้องกันเทบุ อันแยกเทเมส นะเอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ กรรมการก็ต้องสำเนียงเขมรแหละ เอาเรื่องเอาว่ายังไงจ้วงได้หมัดซ้ายเอา เก็บอาวุธเลยดิบัดนี้เฮ้อ เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องต้อยไส้แล้วเออเอาเป็นหยังเอาเออเอาโดนแข้ง <laughs> เอาจุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอากรรมการนับอีกแล้วโอ้ยเอาจุกนะครับเนาะเอาก็คงจะไม่ใช่หำเอาเนี่ยเขาเอาจับที่ท้องนะครับเนาะ เอาจับที่ท้องนี่ก็แสดงว่าโดนท้องจริงๆ เว้ยเบนแล้วเลี่ยงเฮ้ย เอาท่านผู้ชมนั่งอยู่น้ำมันนะปากโปโลกกนั่นปากแหลมๆโจโลดนะ หมดอะไรตายอย่างแล้วเอาว่าตั้งในเรื่องอ้าวโดนทุบลงไปอีกแล้ว เอาดูเหมือนว่าจะมีจุดอ่อนที่ท้องนะครับก็คือไอ้ โดนครั้งแรกนี่โผล่เข้าไปต่อยนะ แล้วก็โดนแทงเข่าสวน จุกนั่นแล้วเลี่ยงเอายกห้าเพิ่งจะเริ่มขึ้นเอาก็แตะนวมเลยมวยไทยเนี่ยไปแตะนวมเขาเนี่ย เว้ยสันแตะนวมแล้วว่าเห็นหยังเขาก็ไล่ตีเสมอเท่านั้นแหละ ดีบ่ดีแพ้น่ะ เพิ่งจะเริ่มขึ้นมาไม่ถึงนาทีกว่าๆนะก็ไปแตะนวมสงบศึกเอาเรื่อง โอ้ย เรื่องจุก <laughs> เอาเนี่ยแตะนวมอีกแล้ว เอาเตะสวนนะครับเนาะเอาแต่ดูเราเตะหนักนะครับเนาะเตะไปแต่ละบาทเนี่ยโอ้โห เรื่องนี่สะทกสะท้านเลยนะเนี่ยเห็นว่าตีไส้ไปกันเนี่ย เอามวยไทยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนี่เตะหนักเนี่ยโอ้โหแล้วก็กันหมัดหลบหมัดเก่งด้วยนะ ก็เรียกว่ามวยซุ่มนะครับนะสำหรับมวยไทยนะเนี่ย เฮ้ยไปคุ้มแต่ตะน่วมเขานะ คือบทตีให้ คักๆรถนั่นแหละ เอาเมื่อก่อนก็มีนะครับได้นับนะ ได้นับปรากฏว่าเสมอ โดนเขาไล่ มัวแต่แตะนวมสงบศึกนี่เขาไล่ต่อยเนี่ยเห็นว่าเรื่องตีเข้าไปนะ เอาแต่เราก็มีเตะสวนนะครับนะ เนี่ย เป้าหมายคือหน้าท้องเนี่ยเอาก็ไปแล้วท้องของเรืองเนี่ย โดนไม่ได้ เนี่ยพอโดนท้องแล้วก็ไม่กล้าเข้านะเนี่ยปกติเป็นมวยบ้าบินนะเรืองเนี่ย เมื่อก่อนมาเสียยันไผ่นะ นี่ถือเขาเตะท้องดูไรกัน เนี่ย <laughs> เอามวยไทยคงจะรู้ทางมวยนะครับ เรื่องนี้ก็จะหาโอกาสนะ หาโอกาสให้มวยไทยเตะต่ำๆลงมาบริเวณหำเนี่ย จะได้ทิ้งตัวนะ เอาแต่มวยไทยก็รู้นะรู้ไตนะไว้ <laughs> เตะคนนาเอิกคุณแล้ว เอาว่าจังไหนตัว เอาเบื้องหน้าคือคนทั้งสุรินทร์อยู่ตัวละอันมวยไทยนี่ไหม หน้าคล้ายๆคนทั้งจอมพระเห็นไหมเอาว่าจังไหนกรรมการ เอาก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเนาะเอา สุภชัย กรรมการมาเห็นหน้าคือซุปเปอร์บอลแต่บุ นั่นเห็นว่าสุภชัยชนะคะแนนตัว แก้วรุมจองได้เดินทางไปชกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับกับซูซูกิยามากิวะโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการ Big Bang 37 เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2562 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
เอามาฟังกติกาก่อนเนาะนักมวยมื้อนี้สันบ่เหลี่ยมข่อยบ่ตัดสินเอาการชกนี่ก็คือห้ามตีห้ามกันห้ามฟันศอกห้ามล็อกข้อตีเขาเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ให้ล็อกข้อตีเขาได้บัวขาวตีมวยญี่ปุ่นแค่มันตายว่าดังนั้นจึงห้ามล็อกข้อตีเขาเอาซ้ำนี่ล่ะบ่อยากเว้าหลายเอาตำมัดเข่ามุม
เอาหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วเนาะกันว่าโอ้โหแก้วรุมจองนะครับนะชกที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากนะครับมีคอมเมนต์ถามว่ามวยกัมพูชาเคยไปชกญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับก็แค่เขาถามเฉยๆนะครับนะเผอิญไปเจอคู่นี้นะครับท่านก็เลยเอามาลงให้ดูแล้ว เอาว่าตั้งแต่แก้วรุ่มจองนะครับกางเกงดำนะ ก็อยู่คนละโซนนะครับนะสำหรับญี่ปุ่นนี่ก็กางเกงแดงนะครับอยู่โซนขาว เอาแก้วนี่ก็โซนเดียวกับบัวขาวนะ คือโซนแหล่ เอาว่าตั้งแต่แก้วขยับเข้าหาเอาดูการชกของแก้วสิครับนะเหมือนตื่นเวทียังไงไม่รู้ เป็นจังห้างจังห้างก็ยัง คนขี่ข้าดากเนี่ย เอาแก้วหาโอกาสจังหวะพวดนะเตะขาเอา เตะแรงแต่ไม่โดนนะ เอาแก้วยังไปไฟเดินเข้าหานะครับนะเอานั่นนะเห็นไหม สำหรับญี่ปุ่นนะครับซูซูกิยามากิวะนะครับก็ไม่ค่อยเห็นฟอร์มการชกสักเท่าไหร่ เอาแก้ว ดูเก้เก้กังกังดูแบบตื่นสนามยังไงไม่รู้นะครับเนาะแต่แก้วก็เคยชกที่ฝรั่งเศสมาครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาชกที่ไทยนะรายการไทยไฟท์ ก่อนที่จะมาชกไทยไฟท์กับยอดแสนไกลนะครับ แก้วก็เคยเอาชนะมวยไทยรวดเดียวนะ7 คนเอาเป็นการน็อกเอา6 คนนะครับนั่นเห็นไหมเห็นไหมจ้วงนี่มันควรแล้ว ล่องเบิงตี เอาพวดนะ เงามือนี่ก็มีเห็ดตะปูให้เบิงเนาะครับเนาะ เอาแก้วขยับหาวื้อด้วยมัดไส้ล่ะเห็นบ่อันตัว สิธรรมดาหรือแก้วไหมเนาะ เอาเนี่ยโอ้เอานั่นนะ เอาก้านข้อไปรับตีนเขาแล้วก็เตะแล้วแก้ว ลูกตามน้ำมันตัว เอาแก้วยังเป็นไฟย่างเขาหานะครับเนาะแก้วรุ่มจองเอานักชกจากพนมเปญกัมพูชาพ่วนตีมัดขัว ตายคักคักซูซูกิ เอาเนี่ย เอาน่ะซูซูกิเตะใส่ตัวแก้วเตะขาลองเบิ้ง เอาซูซูกิเตะขาคืนนะครับนะ แต่แก้วเตะขาน่ะนะโอ้โห เว้ยยกล้อนแล้วแก้วเอาด้ามบักจกคนแล้วมาเห็ดขาลองเบิ้งตี เอาปกติการลงมวยมวยที่เป็นชาวต่างชาติชกกันนะครับก็คนไทยก็ไม่ค่อยดูนะ แต่ก็อยากจะให้โพสให้หลากหลายมันเถอะ เนี่ย เอาแก้วขยับเข้าหานั่นมัดยับตัวตีเขาว่าโอ้นั่นนั่นเห็นว่ากรรมการแยกแยกออกมาทำไมสู้กัน ก็จะเลื่อนหูจะเลื่อนตาเติบอยู่ดอกมีแสงสีเสียงให้เบิ้งพร้อม เอาแก้วถือตีข้างกระไตนะเอาล็อกเอากรรมการ
แยกออกมาก่อนวันนี้กรรมการว่า
เอา ซูซูกิเตะขัวพอถือ เอาแก้วดูชงช้างนะครับเอาเหมือนคนตื่นสนามเอานั่นเอาสองหมัดเอาได้สองหมัดเอาโดนเตะเขาแจ็คแรดเอาแก้วล็อกเอากรรมการว่าได้ไง เอาปกติญี่ปุ่นเขาห้ามล็อกนะครับเอาหมดยกแรกนั่น เฮ้ย อันนั้นนะ เฮ็ดนาว่ามันคนใครหำบ่มีเอารถ เอาระวังพักยกแรกนะครับพี่เลี้ยงก็ขึ้นมาให้น้ำตัว อันนี้นักชกญี่ปุ่นนี่ก็สไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับ เอาการชกในครั้งนี้ก็เป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเห็นบ้านตัวผู้สาวใส่ส้นสูง พวกละ ลงห้านเกินพะนะ รายการ Big Bang 37นะครับนะระหว่างแก้วรุมจองกางเกงสีดำ แล้วก็ซูซูกิยามากิวะกางเกงสีแดง นักชกญี่ปุ่นนั่นแหละ บ่บอกกางเกงกับสีหูอยู่บ้างว่าผู้ใดเป็นไผไหมเนาะเอาญี่ปุ่นเตะเขาขี่ตะแห่ เอา ถือก็เตะขีตะแล่ว่างั้น หมุนนั่นแหล้วเอากอดอีกแล้ว เอานั่นนะกรรมการก็เตือนนะครับห้ามล็อกห้ามกอดเตะไส้หลุยนะครับนะ เอามันเป็นจังไดบุละแก้วตี เป็นยึกยึกยักยักบ่มีสั่นมีเชิง คือจังคนยันบ่ได้เงินเย็นนี่ เอาแก้วถือเตะหำนะครับนะเอาขอโทษขอโพย แห่งผู้ให้ปันใดยังมันเตะหำกันอยู่เอาน่ะเอาอีกแล้ว <laughs> ขีนบับด้วยแล้ว ลองเบิ่งพ่วนนะเอาน่ะแลกแข้งโอ้ยเอาว่ายังไง เอาต่างฝ่ายต่างประสานหำซึ่งกันและกันนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ไม่ได้มีนั่นเห็นว่านั่นนะโอ้โห ดังโป้งล่างบัดนึง เอา พวกนักกรรมการ
ว้ายคนเตะหำกัน
พะนะ <laughs> เอาเขาก็จะเห็นนี่ละมวย ต่างฝ่ายต่างเล่งเขากระจับกันเนาะครับเนาะ กรรมการก็ให้พักสิครับนะ บ่ว่าประเทศใดก็จุกหำเป็นคือกันนะบ่ว่าเขมรหรือญี่ปุ่นเอาญี่ปุ่นเตะใส่กับบักแอลว่าจังไดแก้วเอานั่นเตะขานั่นเอาเบิ่งไปจังนึงก็คล้ายๆคนเสียเส้นนั่นเห็นบ่เป็นดึงดังดึงดังจังได เอาเนี่ยเอานั่นน่ะเห็นบ่หวดแข้งซ้ายตัวซูซูกิตีลำโตนะครับ เอา
อันแยกทำไมสู
นะ เอาจ้วงด้วยมัดซ้ายสำหรับแก้วอันนี้ชกในกติกาห้ามใช้ศอกนะ ก็เหมือนโดนตัดอาวุธที่ถนัดไปเหมือนกันนะครับ นักชกกัมพูเชียเนี่ยเอาโดนเตะของหน้าท้องเอานั่นน่ะเข้าอ่อน อันนี้ก็คือยกที่สองเอาว่ายังไงแก้ว เอานั่นน่ะเห็นบ้านตัว <laughs> ดึกไส้ขอลำตัวนะนั่นล็อกตี เอากรรมการ
แยกกอดแยกกอด
นะกรรมการว่า เอาก็ห้ามกอดนะครับนะกติกาคิกบ็อกซิ่งโอ้โหมึง เบื่อไปแต่ละบาทนะพี่น้องเอ้ยเป็นตาตายนะ บ่เป็นคนถือตายได้คนเบื่อนะเป็นตะแขนรถ เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งนึง ตีว่าถือนี่เว้ยแขนรถนั่นแหละซูซูกิเตะซ้ายเอาแก้วขึ้นด้วยซ้ายเอาว่าจังไดล่ะถือเตะของหน้าท้องอีกครั้งหนึ่งเอาแก้วเตะขา ล่องเบิ่งเปียง ไว้เอาดำเสียมผมไม่เฮ็ดขาไหมแก้ว แถวกัมพูชากับเสียมหายหมดนั่นแหละเอาน่ะเอาน่ะนะโอ้โหอีกครั้งหนึ่งเอาสวยนะครับนะ เนี่ยการชกคิกบ็อกซิ่งเนี่ยโดนอย่างเงี้ยเสียคะแนนนะ โดนเตะขาแอร์ละแนนเนี่ยเอากรรมการ
แยกทำไมสู
พนะ
แยกกอดหลายไหม
เอาแก้วว่าจังไดแก้ว เอาแก้วเตะหลุยเอาแน่ <laughs> เอาดูลูกหนักหน่วงอยู่ที่แก้วนะครับเนาะ แต่การชกก็ยังไม่ขาดปานใดนะเพราะต่างฝ่ายต่างก็แลกอาวุธกัน ยังไม่มีใครเพียงพร่ำสำใดเอากรรมการ
แยกออกมาทำไม
เอาให้สัญญาณชกนะครับ เอาซูซูกิเตะขัวไม่ถือแก้วต้อยขอลำตัวเอานั่นประสานแข้งเอานั่น <laughs> เอาหมดยกที่สอง เบื้องหน้าเป็นตะหาเพิงมัน <laughs> เอาหลังจากที่หมดยกที่สองนะครับเอาสองยกที่ผ่านมาเนี่ยก็ตามที่ดูด้วยสายตานะ แก้วรุมจองเนี่ยก็น่าจะได้เหลื่อมอยู่นะนั่นเห็นไหมผู้สาวใส่ส้นสูง ไปนั่งก้องเสียกให้ผู้สาวลงมาเป็นอย่างนี้นะ จอบทะเบิ้งดากเขานั่นดิ ผู้ใดดักตรงดักบ่ตรงหัวจักมันละเอายกที่สามต้นยกแก้วประกบตีเขาเอากรรมการแยกออกมา ให้สัญญาณชกนะครับเนาะ เอาไว้จังได้สู้สู้กีเอาเตะขัวหลุยเอาเตะขัวหลุยเอาถึกเตะของงามดาก เอละแน่ลงไป เอาแก้วรุ่มจอง ดูการชกไม่รัดกุมนะครับแก้วเนาะถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนะครับนะก็ออกแนวสเปสปะนะ อันนี้จะไปเจอนักชกญี่ปุ่นเก่งๆนะ ก็ลำบากเหมือนกันนะ เอาซูซูกิขยับเข้าหานะครับเอาเตะซ้ายเขาดุกสวงกันแล้วโอ้โหลองเบิ่งตีเอาแก้วต้อยหัวไม่โดน เอาแก้วก็ได้ลูกเตะกวาดพื้นนะครับนะ ลูกหลักเหลี่ยมในญี่ปุ่นก็ไม่แพ้นะเนี่ย รอจังหวะสองสวนหนักๆเหมือนกันวันเถาะเอาแก้วว่าจังได้แก้ว เอาเนี่ย เอาต้อยซ้ายขอลำโต เอา
อาแยกแค่แม่สูกันนะ
เอากรรมการแยกออกมาเอาอีกอย่างที่นี่ ขอเวลานอก ว่าจังได เออใบแดงหรือใบเหลือง <laughs> อ้าวใบเหลืองเตือนแก้วกอดนะครับเนาะ การชกแบบคิกบ็อกซิ่งนี่ก็ไม่ให้กอดแบบมวยไทยหรือมวยเขมรนะ เอาก็โดนเตือนนะครับใบเหลืองแก้วไล่ตีไส้ตีหัวนะครับเอาก็ยังไม่เข้าเป้าเปลี่ยนการ์ดเอาเตะขานั่น <laughs> เอานี่ก็คือลูกที่ลูกหากินนะครับเนี่ย ก็เรียกว่าได้เนาะเน้นๆเหมือนกันนะเตะกวาดพื้นเนี่ยเอานั่นจ้วงด้วยมัดขวาเอากระเด็นไปตามมัดนะครับว่าแต่ในแก้วเอานั่นตีเขาลำโตเนี่ยเอาลองเบิ้งตีเนี่ยนั่นแหละไว้ตบมันละแก้ว ถ้าเป็นแก้วแฟร์เทคนี่ก็คงจะน็อกไปตั้งแต่ยกแรกนะครับเนาะแต่นี่เป็นแก้วรุมจอง การชกก็สูสีพอประมาณนะเอากรรมการแยกออกมา ให้สัญญาณชกเอาแก้วว่าจังได เอาโดนสวนขึ้นคือกันมันเถอะ เอานั่นแหละเขากระตุกแท่งคือกัน เอากรรมการ แน่แม่นหยังไรที่นี่เฮ้อ ขอเวลานอกหยัง เฮ้อ อ้าวตัดคะแนน เอา แต่ตัดทั้งสองฝ่ายนะครับนะกอดกัน การตัดคะแนนนี่ก็มีผลต่อรอบหน้านะ ว่าตั้งแต่แก้ววื้อมัดไส้นะ เอานั่นนะเอานั่นนะลุยแล้วลุยแล้วนั่นแล้วตีเข้านั่นแล้วเอาญี่ปุ่นก็เตะขึ้นกันโอ้โหเอาญี่ปุ่นได้จ่าแจ้งแจ้งเหมือนกันนะเอาน่ะแก้วเตะขัว แต่หลักเหลี่ยมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับนะดูรูปทรงการชกเนี่ย เพราะว่าแก้วเนี่ยออกแนวสำนักสงฆ์นะ เอาซูซูกิ เอาโดนจ้วงเข้านาที่หนึ่งแก้ว ว่านะ อุ้ยแห่งซกแห่งคึกเอานั่นเตะขาเอาต่างฝ่ายต่างโดนอ้าวซูซูกิก็โดนเหมือนกันนะครับเอานั่นน่ะ เอาเนี่ย เอายกสุดท้ายนี่ก็เรียกว่าเสียรูปทรง <laughs> สันมวยไทยก็ กลับมาเป็นตอนแล้ว เอา เริ่มแล้วนี่ละนาดเราเริ่มห่างแล้วจะว่าไผเป็นไผแล้ววันนี้เอา กรรมการก็โคจรเหลี่ยมมงมง <laughs> เอาเมดยกสุดท้าย เอาก็ดูไม่ออกนะครับเนาะ เอาแต่ลูกสวยงามเอาลูกเตะขาเนี่ยแก้วก็ได้นะ เพราะว่าคิกบ็อกซิ่งนี่เขาจะมองเห็น ลูกเตะกวาดพื้นเอากรรมการรวบรวมคะแนนนะครับเนาะกรรมแรกสิครับ ว่าไผสิชนะบันเถาะ เอา นั่นนะเอาต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะ เอานั่นน่ะกล้องส่องมาแล้วอ้าว <laughs> เอาแก้วแฟร์เทคโอเวอร์แมนแก้วรุมจองนะครับเนาะ ก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนซูซูกิยามากิวะนักชกจากญี่ปุ่นไปทอนตัว ก็ต้องจบโดยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมมาแล้ว ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ